ไหน ตัวปวดตัวปวด โอ้ย โอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรอะไร
โอ้ย
เป็นไร
เป็นอะไรเนาะสุพรรษา
โอ้ยเป็นไรนั่นน่ะ
เอาเอาเอา ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ตัวปวดตัวปวด โอ้ย โอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรอะไร
โอ้ย
เป็นไร
เป็นอะไรเนาะสุพรรษา
โอ้ยเป็นไรนั่นน่ะ
อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอาปูมาช่วยแล้วปูมาช่วยหน่อยโอ้
ช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ
โอ้ เป็นไรงั้นน่ะ โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับวันนี้ วันปีใหม่ไทยโอ้โห
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะทุกท่าน
นั่งลงนั่งลงนี่รู้มากเลยนะครับผม รู้มากเลยนะครับเนี่ยรู้ทุกอย่างนะครับภาษา
โอ้ สมกับฉายา
นี่
สาวขี้อ้อนจอมป่วน
สาวพี่อ้อน เดี๋ยวรอให้อาพึ่งมาก่อน
สาวขี้อ้อน
อะไรคะ
ซุปตา
พร้อมกันก่อนเร็ว
ซุปตาอันดับที่เท่าไหร่
ที่สอง
ที่สองครับผมซุปตาอันดับที่สองนะครับนี่
มานี่มานี่อย่าไปเก็บขนุนเขา
โอ้
สามานี่
นะ อย่าไปขโมยขนุนย่าเด้อ
สา
อ่านป่วน ไม่ทันขาดคำไปซะแล้วนู่นไปป่วนแล้ว
ไหนลงอีกทีสิลงอีกทีสิไม่มาลงอีกทีสิ เอาลงอีกทีสิ เอาไม่ยอมมาลงอีกทีสิ
เอา
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เก็บ
มาแล้วฟูจิมาลูก
อ่ะไอ้ควัน
มา
มา
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา
มาออมมาเร็วมาด้วยกันมา
อ่ะ สงกรานต์ปีใหม่ไทย
ค่ะ
เด็กมาด้วยเร็ว
ปีใหม่ไทยนะครับ
ให้ คุณตาคุณยายนะคะ
เข้าเลยครับเข้าเลยคุณปุ้ย
ครับผม
ก็
เข้าไปเลยครับ
มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์
ครับผม
ขอพรคุณตาคุณยายเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปบ้านคุณปู่คุณย่านะคะ
ครับผม ครับผม
เอานั่งลงเลยคุณแม่
ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะ บอกเลยนะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทย
โอ้ย
ครับ ก็สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยโอ้ยอยู่กันหลายวันแล้วยังจำชื่อไม่ได้ <laughs> โทษทีนะครับ
อ้าวนั่งลงสุพรรษานั่งลงลูก
เดี๋ยว คนนี้นี่มาบังเรนอีก ขี่ถอย
มากลางวงไม่ได้หนูน่ะถอยไป
ถอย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 
ถอยเร็วหนูถอย
ไม่เป็นไรน้องอยู่นั่น
ถอยหน่อย
เร็วค่ะ
แหละน้องอยู่นั่นแหละน้องไม่ทำอะไรหรอกเอา
อืม
พรรษานั่งลงลูกนั่งลงเร็ว
โชคโลกคนไทยเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ
สาธุสาธุสาธุมาขอพรคุณตาคุณยายขอให้สุขภาพแข็งแรง
ลูกหลานเอ้ยฮะ
สงกรานต์
ค่ะ
ภาพแข็งแรง
สาธุ
มองมองมอง
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ
มีความสุขความเจริญเด้ อ
มองเจียงเต้นมอง
สิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา
นี่ยิงไอ้นี่ตัวไอ้ชูเข็น
จะไหลคิดเงินจะได้เงินคิดทองจะได้ทอง
ไม่ยิงไอ้เจียงนี่ตัวชูเข็น
เรื่องเจริญรุ่งเรืองทำ
ย่า
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยก็พอแล้ว
มาค้าขึ้นอย่าเจ็บอย่าไข้
ครับผม
แข็งแรงทุกคน
ช้างให้
เนาะ
นี่ก็เหมือนกันนี่
มอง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  มอง
ฮะ
แม่เจียงไอ้เต้นไอ้ไม่เข็น
เย็นมันน้ำ
ในเรื่อง
ไทยให้
แม่เจียงเนอะ
ในการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ปีนี้ขอให้มีความส
พรรษาก็อ้อนใหญ่เลยคุ
โชค
ข
รับ
ลมชัยด้วยนะ
หนูอยากได้พรด้วยค่ะคุณปู่คุณย่าค่ะ
จะได้ลงเรื่องก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรื่อย
มานี่ก่อนเป็นภาษาจะ
ปังอย่างนี้แหละ
ระวังเหยียบพี่ปุ้ยนะนั่นสุพรรษา
ดูภาษาบังลมให้
เหยียบพี่ปุ้ยนะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะทุกท่าน
แม่ FC
วันนี้เรามาขอพรคุณตาคุณยายนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
ไทยเด้อ ปีเขาปีเขาเดือนแดดปัดกี่เลยซะแน่มาโชค
ต่อ
สวัสดีวัน
มาชัยเด้อ
จากนี้ไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะพี่ควานหมาย
ปีใหม่ไทยครับ คุณพ่อแม่แม่ FC พี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านครับผม
ความเจริญ
วันนี้
ขึ้น
จะมาขอพรกับ
สิ่งหนึ่งปันใด
คุณปู่คุณย่าในวันปีใหม่ไทยนะครับผม
ขออะไร
หลังจากที่ เราไหว้
คอเลย
ขอพรคุณตาคุณยายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขอพร คุณปู่คุณย่านะคะ
ขอพรเนาะบัว
พี่กับน้องนะคะอันนี้คือน้องชายควานหมายนะคะ
กล้องนี้
ครั้งแรกนะคะนี่
สวัสดีกล้องนี้
สวัสดีครับฝรั่งตู้
พี่กับน้องนะคะทุกท่านเหมือนกันไหมเอ่ย
เด้อ
มาขอพรนะคะขอพรคุณปู่คุณย่าคุณทวดนะคะ
รดน้ำก่อนรดน้ำก่อน
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ ตาทวดก็อายุเท่าไหร่แล้ว75ละคะ
80
80แล้วนะคะคุณตาก็ยังแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้ว
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะอยู่กับ ลูกๆหลานๆอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้เรานะคะ ก็อยู่กับ น้องบุญมีน้องแสนคำ อีหลาคำเพงก็อยู่ด้านหลังนู้นนะคะทุกท่าน
เรียกว่าย้อนรอยตอนพี่ใหญ่อายุ10 ปี
เหมือนมากเลยเนาะ
เหมือนมาก ก็ลูกปีที่แล้วก็ยังอยู่
ค่ะ
ให้แม่ควานบ้างเดี๋ยว
ให้แม่ควานบ้างเอา
ควานนะครับ
เป็นอ่อนปอน เปิดงานนะตอนอะไร
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทย
ปีใหม่
กับ
วันสงกรานต์
ครอบครัวของผมเองนะครับครอบครัวกวยอาเจียง
วันครอบครัว
ครอบครัวกวยอาเจียงนะครับ
วันนี้วันครอบครัว
วันสงกรานต์นะ
มาปลมมาปลบตากันหมดทุกคน
ความแข็งแรงค่ะ
ข้างหลังเราก็
หกคน
สวยงามครับ
สวัสดีปีใหม่ สงกรานต์เด้อแม่สุขภาพแข็งแรง
โอ้ลามองกับว่าจะดูสัตว์ยังไงเอ้ยดูสัตว์มัน
อะไรหลักอะไรแล้ว
ลามองก็จะยิ้ม
มันยังไม่ให้กัน
แก้วจะไอ้
แต่ได้ไง
เออ
เจ้าไง
อวยพรแล้วครับคุณตา
เราโบเลยมอง
ยกมองจู้
จ้า เข้าสู่ควรโอ้ยช่วย
มาลงมาดีกว่า
โดยก่อนปี
สุดจากคนจาก
ครอบครัวค่ะ
ใหม่เนาะ
ว่าปีใหม่เดือนหาเดือนหกอยู่ได้เนาะ
วันปีใหม่เนาะ วันครอบครัว
อีหลาก็อยากออกมาด้วย
ปีใหม่ไทยๆครอบครัว ปราศจาก
ปันในก็อ่อน
ปักหลักเตือ
ลูกหลานปกปักรักษาทำมาค้าขึ้น
ก่อนเจ้าลูกหลาน ตาขอจุงนามค้าขาย
ค่ะ
คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความคิด
เรื่องแรกขอให้ เลยไปทางไหนให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ทุกอย่างให้คิดได้แต่สิ่งดีๆสิ่งที่ชั่วก็ให้ปัด
นะผู้เจียจางให้ก็เลี้ยงดินก็ผู้นักผู้ใดอ่อนเรื่องกับเจ้าทางไง
หายไป ใน
อ่อนบุญสะบุญเลี้ยงหรือขึ้นให้ได้มีทุกแสนให้มีแสนแสนล้านให้เลี้ยงล้าน
ปีเก่า ให้เหลือแต่สิ่งดีๆเข้าปีใหม่ไทยๆเรา
ที่นำในอ่อนใจให้มาอยู่เรื่อยๆได้นุเขาเลี้ยงปวดนุเราให้กันจูนนาก็จูนวัดจูนยาจูนยาด้วย
ก็ตอนนี้ก็ ปู่คุณย่าให้พรลูกหลานนะคะ
เดี๋ยวจุดเจียงยาปัญญาอินทรีย์พมจุดจอยปุปปัสสะเพราะเราป้องทุกชั่วนี่เดินป้องนะปีใหม่จุดแล้วญาติมันกันอ่อนจะล่างให้ตลอดปลอดภัยที่นำในอ่อนสมตัดอยากให้ได้พ้นใจ
คำอวยพรที่ดีที่สุดก็คือ
น่ะ สิ่งหลายๆก็ไอจีแล้วโอ้ยเป็ดแล้ววันนี้ก็
คำขอพร
แต่สิ่งอ้อฮะนะ
จาก ผู้หลักผู้ใหญ่
อันนี้เป็น
สิ่งที่ชั่วหายไป
นะคะคือพ่อกับแม่นี่เองนะคะ
นะโม
ไปกับปีเก่า
สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้หมดไป
ไทยๆเรา อยู่แต่สิ่งดีๆ
นะคะต่อจากนี้ไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ
มีประสบแต่สิ่งดีๆ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ขอให้ครอบครัวกวยเจียงของเรานะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจอเองยืนด้วยเขาเนี่ย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้
ว่าเขาเนี่ยบ้าอย่างเลย
สมดั่งใจปรารถนานะคะ
พุทโธระงับ
ช้างในครอบครัวของเราก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆ
ธัมโมระงับ
สุขภาพแข็งแรงทุกเชือกนะคะ
สังโฆระงับ พุทโธกลาง
ไม่เจ็บไม่ไข้
ธัมโมกลางสังโฆกลาง
เลี้ยงง่ายๆทุกเชือกเลยนะคะ
อยู่ได้อยู่ได้
สาธุ
อเมริกาหมดเลย
สาธุสาธุค่ะ
ใช่อ่ะ เฮ้ยด้วยเลยครับ
โอ้ยจะทุกข์ล้อบ่จัก
เดี๋ยวนะเพื่อนผู้ใหญ่โอ้ยผู้ใหญ่จี้ต้อง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
วิชากุเจียงวิชามอน
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
มังกายาภาพิสุปัดใบภาพอะไรเข้ามาพระวิสัยสังหาวลอมตัวผู้ข้าบางสารพัดบาง หน้าบางหลังบางจิบางจิตอมสถิสวาหะณบางซ้ายโมบางขวาพุทธะบางหน้าพุทธาบางหลังณอยู่ซ้ายโมอยู่ขวาพุทธอยู่เชิงหน้าทาอยู่หัวอกยะอยู่หน้าผากปรากฏสัตว์ปาลิปลวากู้กู้เห็นกอดตั้งสติที่ติโสนโมบุตยะ ไม่เอเลยสาธุ
สาธุ
อยู่ประเทศนอกนี่มาถึงบ้านเรานี่บ้าน20หลังนี่ ว่าคุณปุ้ยจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ในรอบกี่ปีครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อนางเอ้ย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สม
มอง
มุ่งมา่ปรารถนาเด้
ในรอบกี่ปีครับ
8 ปี
ออยากได้อะไรก็
ในรอบ8 ปี
8 ปีค่ะ
ให้ได้
โอ
สม้
ขอให้
เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่ปุ้ยได้กลับมาไท นะคะ
ก้าวไกล
8 ปีใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
8 ปีเนี่ยปีแรก
8 ปี ปีแรกที่ได้มา
ที่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวสา
รดน้ำสงกรานต์
พี่ฟิล์มขอพร
ก็ขอให้ พี่ปุ้ยมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะครับ
เช่นกันนะคะ ขอให้ FC ช่องกวยอาเจียงมีความสุขนะคะสุขสันต์วัน
ครับผม ครับผม
เอ๊ะ
สงกรานต์ร่ำๆรวยๆทุกคนนะค
สาย
ครับผมขอบคุณ
ะ
หวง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 
ครับ
ปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
หวงเฮ้ยสายเอ้ยสายเอ้ย เอ้ยสายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไปสิวันเอ้ย
มีแหง
เอ้ยสายเอาไปสิ
วัวตัวนักดื้อละเอ้ย
เอาไปสิวัน
เด็กดีเด้อ
เด็กดีเนี่ย
หวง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 
อ่ะไม่ควาน
เอาอีกทีมาสิมาเอาอีกมา
วันนี้ก็มา ไหว้ขอพรคุณตาคุณยายนะคะ
เอ้ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่า
เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานไปนาน
เจ็บยาไข้อย่าป่วยด้วยนะเอ้ย ความสุขความเจริญ
เอาพี่ฟิล์มเข้าเลย
มักโนยุโน
ๆขอสุขภาพแข็งแรงเด้
นะเอ้ยไม่เอ้ย
อในหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
โอ้ฉากหลังเราสวยนะครับ
มาโชคกันมาใช้ด้วยนะ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆทางบ้านน่ะเฮ้ยเนี่ยกลัว
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มเข้าก่อน เดี๋ยวขึ้นก่อน
น้ำพรน้ำเจ้าจะดูดอ่ะ
โครงการของในเขาอีนางก็ประสบความเจริญ
ปนาบอกว่าก็อยากจะแปะครอบครัวให้บืนเด้อแน่แต่สิ่งดๆ
นะเนาะ มักียังไงให้
ความสุขความเจริญความดี
ไอ้โชคกันมาใช้มุนจะมุนเตย
ตั้งแต่ตั้งใจเอ้ยแน่ลงพรน้ำเจ้าดูเด้อ
ไม่อิดก็เลยก่อนเจ้าเอ้ยหน่อยเอ้ย
สาธ
เจ้าไม่ยังให้ยังอิดก็เมื่อกี้เฮ้ย
ุ
มาโชคกันมาใช้โชคเปิดมุนจูเรื่อยๆ
ต้องปีนเข้ามา
ไปฟิล์มเข้าไป
มา
อ่ะ เอานั่งลงขานั่งลงลูกนั่งลงลูกนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงสุพรรษานั่งลงก่อน
วันนี้ก็ เก็บภาพ บรรยากาศ บ้านกวยเจียงกับบ้านพ่อไม้นะคะ
นั่งลงดีๆลูกสานั่งลง
มาไหว้นะคะ
นั่งลง
ขอพร ผู้หลักผู้ใหญ่คุณตาคุณยายนะคะ
เขาจะเอาแล้ว
ก็จะมี
หนูด้วยหนูด้วยหนูด้วย
สาวน้อยตัวป่วนมาร่วมด้วยนะคะ
หนูด้วยค่ะหนูด้วยค่ะ
สุพรรษากับพี่ฟิล์มนะคะ
หนูด้วยค่ะหนูด้วยค่ะ
ก็ขอให้ คุณตาคุณยายนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
นนนั่งลง
ขอให้ท่านทั้งสองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
หมอบลง
อยู่กับลูกๆหลานๆ
หมอบลงเร็วหมอบลงหมอบลง
ก็วันนี้นะคะก็ต้องสวัสดีปีใหม่ไทย
หมอบลง หมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงเดี๋ยวน้องจะนั่งแล้วเดี๋ยวก่อน
กับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
หมอบลงหมอบลง
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
นั่งลง
เก่งๆนะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะคะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง หมอบลงดิ
ละอยู่
นั่งสั่งน้องนนท์นั่ง
อยู่เป็นกำลังใจให้กับช่องกวยเจียงเรื่อยๆไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราช่องกวยเจียงด้วยนะคะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่เอ้ยเนี่ย
วันนี้ขอกล่าวคำว่า
ประมาณครั้งยี่
สวัสดีค่ะ
ในแต่ละปีแต่ละ